สวัสดีครับเนี่ยผมนะครับ DarkHeart วันนี้ไม่ลืมเปิดไมค์แล้ว รอบก่อนแม่งลืม จบเลยต้องมานั่งพากทับนะมันก็เรียกได้ว่า ผมบอกว่าจะไม่มีดอกคังมาอีกสักพักใช่ไหมลืมไปแม่งมี part 2ครับ ซึ่ง part 2เนี่ยแม่ง เป็นตู้ carnival ด้วยนะเป็น Legendary Summon Carnival นะผมซึ่งก็ ใช่ครับ คือไอ้เจ้าพวกตัวละครที่มันมาโผล่ในตู้นี้เนี่ย มันจะไม่กลับมาในตู้ธรรมดาเว้ย ซึ่ง ไอ้โกคูนกเนี่ยผมยังไม่มีไง <laughs> โกคูนกผมยังไม่มีไง ฉะนั้นเนี่ยผมถามว่า มันมี2ตู้เราจะเปิดตู้ไหน ผมพูดได้ง่ายๆเลยผมเปิดตู้นี้ 100% นะเพราะตู้นี้ มีตัวใหม่ที่ผมยังไม่มีแล้ว1โกคูนกที่ผมยังไม่มีแล้ว1นะไอ้นี่เอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ยังไม่มีครับโกลเด้นฟรีเซอร์แย้ทองคำของเรานะก็คือมีถึง3ตัวด้วยกันนมที่ผมยังไม่มีนะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้เลื่อนไปเลื่อนมาโอ้โหแม่งมีตัวปัญญาอ่อน2ตัว มันมาเป็นตัวดักแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือแบบถ้าได้แบบอะไรอะโอริดะอะไรอย่างงี้คือจะเรียกว่าการตีก็ไม่ได้นะ <laughs> แม่งอาจจะโผล่เป็น2ตัวนี้เนี่ยโอ้โหโคตรแย่คุณผู้ชม เนี่ยส่วนตัวนี้มีอะไรบ้างครับก็มีตัวใหม่1ตัวที่ผมไม่มีนะแต่ที่เหลือผมก็มีหมดแล้วนะ งอไม่นี่ยังไม่มีนมแต่ว่าก็แค่ตัวเดียวไงนมฉะนั้นก็ อย่างที่ว่าไปครับผมจะทำการสุ่มในส่วนของตู้นี้เป็นหลักเนาะก็ฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้สุ่มตู้นี้นะผมถ้ามีสุ่มตู้นี้ก็อาจจะสุ่มนิดเดียวนะมะซึ่งถามว่า ผมจะทำการสุ่มเท่าไหร่ เวอร์ไวจะมาแล้วเพชรไม่ค่อยจะมีแล้วนะ <laughs> ผมจะสุ่มแค่ลูปเดียวพอนะลูปเดียวนะผม สิ่งที่ผมขอไม่มีอะไรมากครับ นี่ หรือGolden Freezer ก็ได้นะผมตัวไหนก็ได้หนึ่งในพวกนี้นะผมโอเคหมดเนาะขอตัวเดียวพอนะผมใน1ลูปนี้นะก็โอเคไม่พูดมากครับเริ่มกันเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นยังไงนะมาโกคูบินมา คนเดียว โอ้โหคำเมห้าธรรมดาด้วยชิบหายแล้วไง2โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับตานี้อะไรอันนี้เนี่ย skip ไปได้เลยนะแม่งดูไม่มีอะไรจะจัดเนาะ <laughs> นะโอ้โหทั้งแต่สมัยไหนวะเนี่ยโอเครอบแรกเกลือครับรอบ2ไปกันเลยนะอย่างรวดเร็วนะผม โกคูบินมา โอ้ ชิบหายแล้วมันดูมั่ว ทำไมมันดูมั่วจังวะคุณผู้ชม เดี๋ยวทำไมมันมั่ว คือผมก็พอจะรู้นะแบบผมก็ดวงดีกับไป8 ปีตู้นั้นมาเยอะฉะนั้นก็จะควรจะบ่นอะไรมากไม่ได้นะแต่ว่าแบบ ขอสักตัวได้ไหมอ่ะ <laughs> สักตัวได้ไหมอ่ะเราทำเหมือนเดิมนะผม8 ปีใช่ไหมเดี๋ยวกดที่ตัวนี้สัก8รอบแล้วกันนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8เอาล่างต้นอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ปึ๊บโอเคได้ตัวนี้นะ ป่ะนะผมรอบที่3นะมาคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเร็วๆเนาะฉะนั้นก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะ ฟิวชั่น โอเคพี่นะเอ้ยโอเค give it to me โอเค มา blue ไหมอ๋อไม่ blue ชิบหายละ อย่าออกเป็นตัวปัญญาอ่อนนะไหว้ละ โอเคมา เอ้ยอ๋อเปิดมาได้เลยเหรอเป็นโกคูไคโอเคนนะ เอ้ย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 โอเคโอเคครับ success ครับจบแล้วครับนะโอเคผมเรียบร้อยแล้วนะผม complete แล้วนะ เรียกได้ว่าโอ้โห ต้องงี้ครับเพราะว่า rate SSR มาคูณ2นะถ้าเกิดไม่ได้ SSR เลยก็จะ เกลือไปหน่อยครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าได้ LR มา2ตัวนั่นเองเนาะแล้วยังเหลือรอบฟรีอีกรอบนึงให้เราได้ลุ้นนะก็นี่ครับอย่างที่บอกไป Golden Freezer อยากได้นะส่วนโกคูตัวนี้ก็ มีแล้วเนาะแต่ยังไม่ดีโวนะก็โอเคเนาะมารอบฟรีดีเสมอเนาะผมกินน้ำแป๊บ แม่งเกลือแน่ อ่ะมา ก็มีแต่เกลืออะไรครับก็คงจะไม่มีอะไรมากเนาะก็ skip ไปเลยเลย ไม่มีอะไรให้ลุ้นมากนะ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วโอ้พิกโกโลเขียวตัวนี้ถึงจะไม่ค่อยได้ใช้อย่างน้อยยังพอมีประโยชน์อยู่นะเรียกได้ว่าโอ้ยเสียงหลงนะขออภัยนะเรียกว่าค่อนข้างคุ้มแล้วนะ มันก็ ผมก็เราจริงใจจริงผมอยากจะลองไปเวอร์ไวเพราะเดี๋ยวเวอร์ไวมันก็จะมีของดีๆมาอีกใช่ไหมเผื่อเวอร์ไวปีนี้แม่อาจจะเก่งมากด้วยคือมันไม่รู้เก่งขนาดแต่ไม่ต้องเก่งระดับเดียวกับพวก8 ปีแน่ๆฉะนั้นผมก็เลยยังไม่อยากแบบเสียเพชรเยอะนะ ผมถึงแม้ว่าตอนเวอร์ไวมันจะแจกอีกก็เหอะแต่ผมอย่างน้อยมีขั้นต่ำ400เพชรเนี่ยไม่รู้จะปั๊มทันไหมนะ ซึ่งก็ ฉะนั้นก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอ้ยว่ะมันมีตั๋วใช่ไหมเนี่ยตั๋วไอ้ตันซับแตงเนี่ยเรามาเปิดกันดีกว่าครับนะ จัดไปนะผมเรียกได้ว่า นี่ครับผมจะเอามาเปิดในส่วนของตู้ โกคูนกเหมือนเดิมแล้วกันนะมาเพราะตู้นี้ไม่มีตัวไหนอยากได้เลยนะยกเว้นในตัวหน้าตู้หลักเนาะฉะนั้นก็จะมาเปิดตู้นี้ต่อนั่นเองนะผมขอ LI สักตัวหนึ่งนะครับนะที่เป็นที่ยังไม่มีนะนะผมคุณ ไม่ต้องมาเลยนะไอ้โกเทน ให้คุณลิลีมันบีมากับโกคูเดียวก็ดีแล้วไม่ใช่เรียกไงวะเอ้ยโอเคลองคำเมมห้านะมาแล้วเนาะผม อย่างที่บอกไปครับไม่เอาไอ้ตัวข้างตู้ปัญญาอ่อนนั่นนะ ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรวะ เบจิต้าตัวนี้นะผมโอเคโอเคโอเคก็พอรับได้นะมา แต่บอกตามตรงๆไม่ค่อยจะเก่งนะผมฉะนั้นก็โอ้โหเบจิต้าเต็มไปหมดเลย นะมาแต่ไม่เป็นไรเรียกได้ว่าเราได้ LR ตัวนี้มานะผมเรียกได้ว่าผมมีแล้วนะฉะนั้นก็เลยจะไม่ได้ว้าวอะไรมากนะอย่างตัวไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละก็เลยนะ มามันตีที่2ครับเอ้ยมาเบจิต้าฟิวชั่นปะวะ คือไม่ให้หวังเลยครับ แม่งไม่กะให้ผมหวังนะซ้ำนะว่ามันจะฟิวชั่นหรือไม่ฟิวชั่นนะ นะผม โอ้ แม่งกระจกแตกด้วย <laughs> เกลือจัดนะ ขอไปเนาะ เบจิต้ามาอีกแล้วมาฟิวชั่นหน่อยมา ฟิว โอ้ไม่ฟิวอีกแล้วทำไม ก็อย่างว่าครับมันเป็นตู้ตั๋ว7ใบนะมันก็อาจจะ มันก็จะเกลือๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่เมื่อกี้ได้อาบีต้ามาก็ถือว่าคุ้มนี่แหละนะผมไม่ได้แย่มากนะได้อามาตัวหนึ่งเนาะจากของฟรีนะ โอเคมา พิโกโลเอ้ยพิโกโลโกฮังเอาแล้วเอาแล้ว พิโกโลโกฮังว่ะน่าสนใจนะ ฟีเจอร์ใช่ไหมพิโกโลโกฮังเนี่ยเท่าที่จำได้นะ เอาแล้วว่ะจะเป็นตัวใหม่หรือไม่ตัวใหม่มาเลยไหมโกคูนกก็ได้นะสักตัวหนึ่ง เอ้ย มาตอนไหนวะ อะ อ๋ออ๋ออ๋อ โดนแล้ว ผมโดนมันเล่นละ ไอ้นี่หน้าตู้ใช่ไหม ใช่แน่เลยเห็นแวบๆอยู่ นี่ไงครับผมโดนดักครับ โอ้ย โดนดักซะละ เจ็บจริงๆนะ แกมาเนาะโอ้ยยำชานี่ต้องมันต้องปิดช้าด้วยยำชาโง่ตัวเดียววะเนี่ย อ่ะโอ้ย เหนื่อยใจนะมาก็โอเคครับเพราะว่าคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะผมเรียกได้ว่า ปิดได้หยำฉานะไม่อย่างชอบเลยเนาะก็โอเคนั่นแม้ได้ว่าคลิปนี้ก็จบไปแล้วนั่นเองนะผมไม่มีอะไรให้พูดละนอกจากที่ว่า ดวงดีมากนะ8 ปีรอบนี้นะผมได้ทุกอย่างอย่างแรกก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่า part 2จะเกลือไม่แปลกนะเพราะว่า part แรกผมได้ทุกอย่างจริงๆอะนะ8 ปีได้ทั้งคู่ครับได้แกมมา1ที่ยังไม่มีเนี่ยผมแล้วก็ตู้นี้ก็มีได้อะไรมาอีกนะ แล้วก็ได้เอาอีกบานเนาะ แล้วก็ได้เองแถมมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> ไม่ได้เจอหน้านะไม่ก็ยังกลับมาหานะโอเคนะผมฉะนั้นก็คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเป็นพิเศษแล้วนอกจากว่าขอให้ทุกคนโชคดีครับนี่จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วมั้งสำหรับ8 ปีนะผมเจอกันเวอร์ไวนะมาส่วนที่ขอลาก่อนสวัสดีครับ